เอ้า cutscene เฉยอะไรวะเนี่ยกูกำลังจะกดกลับไปที่เกาะไกอาแล้วเนี่ยอะไรอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ เฮ้ย วานหัวทุย โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยคุณพระโอ้โหพังเรือไปแล้วไงหนึ่งครับผม อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยเพิ่มอัตราสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการจับปลายักษ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการปรากฏตัวของปลายักษ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงดึงเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
กูถามจริงไม่ต้องไปซื้อแล้วไอเบ็ดที่เกาะนั่นนะไม่ต้องไปซื้อแล้วนะเพิ่มอัตราการปรากฏตัวของปลายักษ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเหยื่อนี้น่าสนใจมากเลยครับคุณผู้ชมอันนี้ทำง่ายด้วยกูบอกเลยอันนี้ทำง่ายมากโอ้โหเหยื่อนี้เจ๋งว่ะเฮ้ยเอาเลยแค่ผมก็กราบสวัสดีกันด้วยในคนเดียวเว็บด้านหนุ่มนี้แก้มเพซูเกเตอร์ บอกเลยว่าอัปเดตกันอีกแล้วแต่ว่าเป็น patch เล็กนะ หนึ่งจุดหกศูนย์จุดหนึ่ง ครับผมทุกคนโอ้โห มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างสำหรับอัปเดตครั้งนี้บอกเลยว่าอย่างแรกที่เห็นได้ชัดๆสำหรับอัปเดตครั้งนี้ผมให้ไปดูที่อย่างแรกเลยนะกดไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะครับผมผมจะขอนำเสนอจริงที่เรียกว่าอควาเรียมก่อนเลยเว้ยเออพอไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วเสร็จนะนี่ตรงนี้ข้างๆกับปุ่มไปเยี่ยมชมบ้านจะมีนี่ไปอควาเรียมโอ้โห แน่นอนจริงๆว่ะกดเข้าไปเลยดีกว่าระวังด้วยนะปลาที่จัดโชว์แล้วจะไม่สามารถเอาออกมาได้อีกอ่า เฮ้ย cutscene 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 ผู้จัดการเพทูเว้ยที่นี่คือที่นี่คืออควาเรียมเป็นที่ที่สามารถจัดโชว์ปลาที่ตกมาได้ตู้ปลายังอยู่สถานะไม่เสร็จสิ้นถ้าจะจัดโชว์ปลาก็ต้องรวบรวมวัตถุดิบเพื่อทำตู้ปลาให้เสร็จสิ้นก่อนหากตู้ปลาเสร็จสิ้นแล้วจะสามารถจัดโชว์ปลาได้ระวังด้วยนะปลาที่จัดโชว์แล้วจะไม่สามารถเอาออกมาได้อีกเติมเต็มอควาเรียมด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ให้สวยงามที่อาศัยอยู่ในเกาะไกอาดูสิอ่าอ่าหมุนจอไม่ได้นะครับผมเดินได้อย่างเดียวมีประตูออกทางขวาเหมือนจะซ่อมแซมอยู่นะโอ้แสดงว่าได้หลายตู้เหรออืมน่าสนใจนะอันนี้คืออะไรวะอ๋อเราต้องซ่อมใช่ปะ ใช่เราต้องซ่อมเดินมาซ้ายสุดก็ยาวพอสมควรนะผมผมคิดว่าเราอาจจะต้องซ่อมก่อนหรือเปล่านะซ่อมเขาเรียกว่าเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยซ่อมซ่อมซ่อมอะไรวะซ่อมซ่อมอควาเรียมอ่ะเออเพื่อที่จะว่าเอาปลามาโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะ และตรงกลางนี่เรายัดปลาเข้าไปเลยไม่ได้เหรอวะ แสดงว่าเราอาจจะต้องซ่อมมันก่อนนะผมถึงจะเอาปลายัดเข้าไปได้นะไม่รู้ว่าต้องซ่อมทีเดียวหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าซ่อมได้แค่ล็อกใดล็อกหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเออขอแวะไปดูของเพื่อนแป๊บเอ้า cutscene เฉยอะไรวะเนี่ยกูกำลังจะกดกลับไปที่เกาะไกอาแล้วเนี่ยอะไรอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ เฮ้ย วานหัวทุย โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยคุณพระโอ้โห พังเรือไปแล้วไงหนึ่งครับผม อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย กูแค่จะกลับมาที่พาซ่าเฉยๆนะเนี่ย ฉันพบกับเรื่องที่น่าสยดสยองในทะเลด้วยล่ะ เป็นประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมลงได้ ซึ่งมีชุดขนาดใหญ่ขนาดนั้นสักวัน Wave นะ อาจจะได้เจอ What the mail คือเมื่อกี้แวะไปดูอควาเรียมของเพื่อนๆในเกมมาผมแล้วก็กดกลับมาที่พาซ่าเจอ cutscene เฉยเลย งงๆ จากที่แวะไปดูอควาเรียมของเพื่อนในเกมมาผมเหมือนว่ายังสร้างไม่เสร็จกันนะ ผมคิดว่าอาจจะต้องซ่อมบางตู้ให้เสร็จก่อนนะผมถึงจะสามารถเอาปลาเข้าไปโชว์ได้เนี่ย คือเดินมาที่ไอคนซ่อมอะไรพวกนี้นะผมเนี่ย มันก็จะบอกว่าปลาที่จัดโชว์ได้คืออะไรใช่ไหมเราก็สามารถหาพวกอุปกรณ์อ่ะเนี่ยพวกนี้นะผมมาซ่อมได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าซ่อมไปปุ๊บเราก็อาจจะปลดล็อกเอ่อตู้เก็บปลาแต่ละตู้ได้นะครับผม เมื่อเราปลดล็อกตู้ปลาแต่ละตู้แล้วเราสามารถเอาปลายัดเข้าไปเพื่อโชว์เป็นอควาเรียมได้เลยนะผมแล้วรู้สึกว่าอาจจะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในอควาเรียมได้ด้วยใช่ไหมอืมอัปเดตนี้น่าสนใจพอสมควรนะผมแต่ว่ารู้สึกว่าเออจะหาของมาปลดล็อกอควาเรียมยากพอสมควรนะเนี่ยโอ้โหหลังๆเนี่ยแต่เขาก็เน้นย้ำผมว่าปลาที่ยัดเข้าไปในอควาเรียมไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับผมอ๋อปลาจิ๋วเฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยก็ประมาณนี้ผมรู้สึกว่าต้องใช้เวลาในการฟาร์มของมาซ่อมแซมอควาเรียมกันสักเล็กน้อยนะครับผมโอเคและอัปเดตถัดมาผมขอแวะไปที่ไข่ใหม่ก่อนแล้วกันผมเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะเป็นไข่ทะเลนะทุกคนเออรู้สึกว่าเหมือนแมงกะพรุนปลาดาวแมวลายน้ำโอ้โหเดี๋ยวนะมึงไม่ได้มีแค่แบบว่าลายเดียวนี่หว่าเพียบเลยเฮ้ยโลมาอันนี้เป็นแมวน้ำโอ้โหน่ารักว่ะดูไอ้พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดิแมงกะพรุนออโรรา น่ารักเวอร์อะน่ารักเวอร์ว่ะเฮ้ยน่ารักเวอร์จริงนะครับผมไข่ทะเลนะโอ้ยมีข้างล่างอีกปลาดาวแมงกะพรุนโอเคขอสักฟอดหนึ่งขอสักฟอดหนึ่งก่อนเอามาเก็บไว้ <laughs> เอามาเก็บไว้สักฟอดหนึ่งก่อนนะครับผมอ่าสำหรับใครที่อยากโดนไข่ทะเลนะก็มาสุ่มไปได้เลยนะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะเขาบอกว่าถ้าเกิดมาคุยกับเจ้าสมุทรนะผมเขาจะให้เฟอร์นิเจอร์ไปตกแต่งอควาเรียมด้วยนะมาดูกันสวัสดีฉันคือเจ้าสมุทรไกด์ของอควาเรียมและเกาะรีสอร์ทสามารถตรวจสอบปลาที่จับได้ในอควาเรียมที่ไม่ใช่ตู้ปลาแคบๆต่อไปแล้วยังไม่เคยเข้าอควาเรียมหรอเคยแล้วครับผมตะกี้เลยถ้างั้นฉันจะให้ของขวัญอย่างหนึ่งแต่คงให้เฉยๆไม่ได้ลองไปจับปลามาตัวหนึ่งสิลองไปจับปลาอะไรก็ได้ในเกาะรีสอร์ทแห่งนี้มาดูไม่มีเวลาจำกัดหรอกนะลองไปจับมาได้เลยโอเคขอบคุณครับนี่ไงเป็นรู้สึกเฟอร์นิเจอร์อะไรสักอย่างนะทุกคนเดี๋ยวลองดูโอ้โห เอ็กซ์ แอล เฉยเลย เอ็กซ์ แอล เฉยเลยแบบงงๆ เอ็กซ์ แอล โอ้โหกดช้าเรียบร้อยปลาหนีบแล้วคิดกู โอเค เอาเป็นปลาตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฝีมือการตกปลา drop ไปเยอะ <laughs> โอเค ไปคุยกันดีกว่า ดูซิมีอะไรมาให้ ตกปลาสำเร็จแล้วสินะ จากนี้ก็สามารถนำปลาที่จับมาได้ใส่ในอควาเรียมได้แล้วอ่ะฮะสามารถไปยังอควาเรียมได้จากหน้าจอโปรไฟล์ และถ้านำเฟอร์นิเจอร์ที่ฉันให้อันนี้ไปติดตั้งที่บ้าน ก็จะสามารถเข้าได้จากที่บ้านด้วยนะ ถ้างั้นก็ลองจับปลาใส่อควาเรียมและเก็บไว้อวดดูนะ ไปก่อนนะ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม สำเร็จ quest อควาเรียมในบ้านของฉัน อืม เอาไปใส่ในอควาเรียมด้วยใช่ไหมเฟอร์นิเจอร์เนี่ย แต่รู้สึกว่าอาจจะต้องปลดล็อกให้ได้ก่อนปะเขาบอกว่าอัปเดตครั้งนี้มีปลายักษ์เพิ่มเข้ามาด้วยผมให้เราเดินมาทางขวาเลาะชายหาดมาทุกคนแล้วคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะเว้ย เอ็น พี ซี ที่มันจะเป็น question mark อะไรงงๆสักอย่างเนี่ยนะ คุยไปเลยทุกคน สวัสดี Wave นะ ก็มาเพราะได้ยินข่าวลือเหมือนกันสินะ ใช่ อ๋อ ไอ้ cutscene อันนั้นแน่เลย cutscene ที่เป็นวาฬตัวเบ้อเริ่มเทิ่มพางเรือนั่นน่ะ ผมว่าต้องเกี่ยวข้องว่ะแน่นอนเลย ได้ยินว่าสามารถจับปลายักษ์ได้ที่สถานที่ห่างไกลของทะเลเกาะรีสอร์ทนะ ว่ากันว่าจับไม่ได้ง่ายๆ แตกต่างไปจากปลาในก่อนหน้านี้เลยล่ะ แต่ว่าถ้าดูจากไกด์ลับตรงนี้แล้วแล้วก็กุกกักกุกกักคืออะไรวะกุกกักกุกกักอ๋อ คู่มือ คู่มือ ตอนที่ปลาจะหนีไปให้กดปุ่ม action เอาไว้ อ่าฮะ คือจังหวะที่ปลากำลังจะว่ายหนีไปอ่ะ ให้กดไอ้ปุ่มตกปลาค้างเอาไว้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ตก เอ้ย ถ้าเกิดว่าไม่กดค้างเอาไว้อ่ะ เออเบ็ดก็จะขาดนะครับผม แล้วมันก็บอกว่าถ้ากดช้าเกินไปตอนที่ปลาจะหนี สายเบ็ดก็จะขาด โอเค ต้องกดค้างเอาไว้จนกว่าปลาจะถูกจับนะ อืม โอเค โอเค เข้าใจแล้ว คือจังหวะที่ปลาจะหนีอ่ะ ให้เรากด เอ่อ ตกเบ็ดค้างเอาไว้ แต่ถ้าจังหวะที่มันไม่ได้หนีอ่ะ ก็อย่าไปกดนะผม มันบอกว่าจะทำให้สายขาดนะผมเนี่ย ถ้ากดปุ่ม action ตอนที่ปลาไม่ได้หนี สายก็จะขาดนะผม เพราะฉะนั้นจะกดไอ้ปุ่มนี้ ตอนที่ปลามันจะหนีเท่านั้นนะผม กดไปจนกว่าเราจะได้ปลามานะผม ซึ่งไอ้ปลาไม่ใช่ ซึ่งไอ้ระบบตกปลาใหม่เนี่ย มันจะเกิดขึ้นเฉพาะปลายักษ์แบบยักษ์โคตรพ่อโคตรแม่เท่านั้นนะครับผม ส่วนปลาขนาดอื่นอ่ะ ก็จะกดเหมือนเดิมนะผมย้ำว่ากดเหมือนเดิมนะ มันจะเกิดเฉพาะปลายักษ์เท่านั้นนะผม ไอ้ระบบตกปลาแบบใหม่อันนี้นะครับผม ตรวจสอบคืออะไร ให้ดูคำอธิบายอีกทีก็มาหาจะได้แล้วกัน โอเค ผมจะมีโอกาสเจอปลายักษ์กับเขาไหมวะ เฮ้ย ถ้าอยากได้ปลายักษ์อาจจะต้องไปตกกลางทะเลนะทุกคน อาจจะต้องซื้อเรือไปตกกลางทะเล ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าชาติไหนจะเจอมันนะทุกคน ก็ใครมีเวลาว่างๆ หรือว่าเป็นสายตกปลานะผมก็ลองซื้อเรือนะผมไปกลางทะเลนะผม แล้วก็ลองตกดูก็ได้นะผมเพื่อมีโอกาสจะได้ปลายักษ์เกิดมาแล้วเนาะก็อย่าให้เบ็ดมันหลุดไปนะครับผม อย่างที่บอกนะว่าเอ่อตกยังไงนะผมอยากรู้คำอธิบายก็มาอ่านได้ที่ เอ็น พี ซี ตัว question mark นี้ได้อีกรอบนะครับผม ผมคงไม่ได้จะไปตกให้ดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะมาให้ผมเมื่อไหร่นะ ไอปลายักษ์นั่นนะบอกเลย <laughs> และยังไม่หมดนะผมสำหรับอัปเดตครั้งนี้มีคันเบ็ดเพิ่มเข้ามาด้วยนะ เออขายเฉพาะที่เกาะรีสอร์ทนะทุกคนที่พาซ่าไม่ขายนะ เกาะรีสอร์ทนะผมที่นักตกปลานะ เป็นคันเบ็ด รู้สึกว่าจะเป็นคันเบ็ดเฉพาะทางนะทุกคนเป็นคันเบ็ดเฉพาะทางไว้มันบอกว่าคันเบ็ดซิลไนท์เหรอเออ เอ ศูนย์ หนึ่ง นะ เพิ่มอัตราสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพิ่มอัตราสำเร็จในการจับปลายักษ์นี่เลยทุกคน อย่างที่บอกว่าเป็นคันเบ็ดเฉพาะทางเพราะว่ามันเพิ่มอัตราสำเร็จในการจับปลายักษ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอัตราปรากฏตัวของปลายักษ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เออสำหรับการตกปลายักษ์โดยเฉพาะอ่ะเว้ยสำหรับเบ็ด เอ ศูนย์ สอง นะ power สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มอ่ะ อันนี้คือ เอ ศูนย์ สาม แรงดึงเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะ อืม โอเค เพิ่มมา สาม เบ็ดนะ น่าสนใจนะเนี่ย ไอ้สีเขียวนี่เพิ่มอัตราการปรากฏตัวนะทุกคน แต่ไอ้พวกนี้รู้สึกว่าจะบัฟนะครับผม เราอาจจะดึงได้ง่ายขึ้นหรือตกได้ง่ายขึ้นนะ เจ๋งว่ะ ราคาถูกนะ สามสิบ เพชรเองอะ ดาวก็ สามพันเจ็ดร้อย เอง เลิศเลย มาดูในส่วนของกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะผมนี่ครับผมไปกดตรงนี้เลยผมที่เป็นรูปปลาวาฬน้อย สิบสอง วันตรงนี้นะครับผมจึ๊กเข้าไปนะ เราจะพบกับ quest เงาแห่งท้องทะเลลึกนะครับผมที่เราสามารถทำ quest นู่นนี่นั่นลองใช้เหยื่อตกปลาดูสิ ลองตกขยะด้วยการตกปลาดูสิ นู่นนี่นั่นนะครับผมอันนี้คืออะไรกูทำไปแล้วเนี่ยไม่รู้ตัวเลยสำรวจอควาเรียมโอเคจัดโชว์ปลาในอควาเรียมของฉันดูสิ อ่า นี่แหละนะผมก็เหมือนเดิมนะสะสม quest ไปแล้วเราก็จะได้หลอดไอ้ตรงนี้ขึ้นมารางวัลรางวัลแล้วก็รางวัลนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมโรงหัตถกรรมนะครับผมสำหรับโรงหัตถกรรมมีของใหม่เข้ามานะทุกคนของใหม่ของใหม่ของใหม่รู้สึกว่าจะเป็นเบ็ดนะครับผมคันเบ็ดอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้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 นี่นี่คันเบ็ดซิลไนท์ พี ศูนย์ หนึ่งทุกคนวัตถุดิบในการผลิตนะดูซะก่อนครับผมใช้
โอ้โห วานลังคอม วานลังคอมนะใช้วานลังคอมในการผลิต
มาดูกันดีกว่าว่าคุณสมบัติมันคืออะไร เพิ่มอัตราสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการจับปลายักษ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการปรากฏตัวของปลายักษ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงดึงเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
กูถามจริงไม่ต้องไปซื้อแล้วไอเบ็ดที่เกาะนั่นนะไม่ต้องไปซื้อแล้วนะไม่ต้องไปซื้อแล้วคุ้มจริงๆอันนี้คุ้มมากเลยอ่ะคุณสมบัติสุดยอดนะสำหรับสายฟรีนะครับผมโรงหัตถกรรมนะทุกคนมากันได้นะผมสำหรับคันเบ็ดอันนี้นะแล้วก็เหยื่อด้วยปะเหยื่ออันนี้ก็น่าจะเป็นเหยื่อใหม่ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมเหยื่อปลาหมึกกับปลาอันนี้นะครับผมเพิ่มอัตราการปรากฏตัวของปลายักษ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเหยื่อนี้น่าสนใจมากเลยครับคุณผู้ชมอันนี้ทำง่ายด้วยกูบอกเลยอันนี้ทำง่ายมากโอ้โหเหยื่อนี้เจ๋งว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเบ็ดธรรมดาก็อาจจะตกปลายักษ์ได้ผมว่าเบ็ดธรรมดาตกปลายักษ์ได้เว้ยเออแต่ว่าถ้าอยากให้โอกาสมันเกิดเยอะขึ้นน่ะเราก็แค่ไปซื้อไอเบ็ดสามอันนั้นที่เกาะรีสอร์ทที่มัน buff นะครับผมแต่ถ้าเป็นเบ็ดธรรมดามันไม่ได้ buff ไงถ้าผมคิดว่ามันก็อาจจะเจอปลายักษ์ได้เหมือนกัน ใช่ มันต้องใช่อย่างที่ผมคิดแน่ๆ อันนี้ปลาหมึกเป็นเพิ่มอัตราการป้องกันตัวของปลายักษ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไอปลานี้เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาเหยื่ออันนี้ไปใช้กับเบ็ดธรรมดา ก็จะมีโอกาสเจอปลายักษ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าล็อกเป๊ะ เข้าล็อกเป๊ะเลย เข้าล็อกเป๊ะ อยู่ที่ทุกคนเลยนะผมว่าเราจะเอาเบ็ดไหนก่อนนะ แต่ผมคิดว่าเบ็ดนี้สำหรับสายฟรีคือดีมากๆนะ มาดูที่สายเติมกันสักเล็กน้อยผมเป็นไอเทมที่เพิ่มเข้ามานะครับผมเป็นคันเบ็ดเนาะไหนวะคันเบ็ดอยู่ข้างล่างนี้อยู่ข้างล่างนี้อยู่ข้างล่างนี้ครับผมเป็นกล่องสุ่มนี่กล่องสุ่มเอ่อสมอโต๊ะสมอต้องเวทมนต์มีไออันนี้อยู่เว้ยคันเบ็ดคันเบ็ดอันนี้เว้ยเฮ้ยดูคันเบ็ดนี้เพิ่มอัตราสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการจับปลายักษ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการปรากฏตัวของปลายักษ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ power ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่สายเติมพูดผิดเป็นสายฟรีได้เหมือนกันแต่ใช้ใบสุ่มเว้ยทุกคนใบสุ่มนะครับผมถ้าดวงดีอ่ะเราก็ได้อันนี้นะขอดูข้อมูลอัตราหน่อยได้ปะข้อมูลอัตราไอเบ็ดอันนี้นะ คันเบ็ดนะครับผม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุดในกล่องแล้วครับผมน้อยที่สุดในกล่องแล้วนะใครดวงดีคือแบบ เบ็ดนี้คันเดียวจบไม่ต้องไปฟาร์มเพิ่มแล้วเบ็ดนี้คันเดียวจบผมมีสามสิบแปดอัน บอกจริงๆนะไม่กล้ากดอยากเก็บเอาไว้สะสมก่อนนะยังไม่กล้ากดจริงๆนะทุกคนแหมใครที่อยากโดนนะ เบ็ดอันนี้ก็น่าสนใจนะผมสำหรับสายเสี่ยงดวงนะ buff โหดมากนะทุกคน ประมาณนี้ผมสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะผมถ้าเกิดว่าตกหล่นตรงไหนไปนะสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะผมเดี๋ยวจะขอตัวแวะไปตกปลายักษ์ดูนะว่าจะมีดวงได้กับเขาบ้างไหมนะครับผม <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye นะครับผมขอแวะผลิตเหยื่อไอ้อันนี้ก่อนขอแวะผลิตเหยื่อนี้โอเคต้องไปซื้อแป้งที่มาร์ทก่อนนะ เพิ่มอัตราปรากฏตัวของปลายักษ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจอกันแน่ปลายักษ์